สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prim หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พิมพ์ที่ปิมทำคลิป การตั้งเป้าหมายไปค่ะ มีเพื่อนใน YouTube ท่านหนึ่งมาคอมเมนต์นะคะ ซึ่งปิมขอบคุณมากเลยที่มาคอมเมนต์ ปิมดีใจมากเลยที่มีคนมาคอมเมนต์ในช่องของปิม อยากให้เพื่อนๆมาคอมเมนต์มาพูดคุยมาแนะนำในช่องของปิมได้นะคะ อ่า เพื่อนใน YouTube ท่านหนึ่งคอมเมนต์ว่า เป้าหมายเปลี่ยนไปเรื่อยนั่นเองค่ะ ปิมก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคะว่าการที่เป้าหมายเปลี่ยนไปเรื่อยนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ดีหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆเคยมีเป้าหมายที่เปลี่ยนไปหลายรอบกันบ้างไหมคะ มีใครบ้างที่เปลี่ยนแปลง ปิมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็เป้าหมายเปลี่ยนไป กัน แทบทุกคนนะ ปิมว่ามันเป็นธรรมชาติของคน ใครเป้าหมายเปลี่ยนคอมเมนต์ เมาส์กันได้นะคะ แล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น จากประสบการณ์ของปิมนะคะ ตอนช่วงวัยที่เราเป็นวัยรุ่น อันนี้คือตอนที่ปิมอยู่มัธยมนะคะ ปิมรู้สึกว่า ปิมมีความฝันว่าไม่ใช่รู้สึก ปิมมีความฝันว่าตัวเองอยากเป็นดีไซเนอร์ เพราะว่าในช่วงวัยนั้น ปิมรู้สึกว่าปิมชอบวาดภาพ ปิมชอบ อ่า คิดสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าการเป็นดีไซเนอร์น่าจะ อ่า เหมาะกับตัวเองนั่นเองค่ะ พอขึ้นมาหา พอขึ้นมหาลัย ความฝันนั้นปิมก็เลือนลางหายไป ก็เลย อ่า คงจะยากไปสำหรับฉันแล้วความฝันนี้ ปิมก็เลยคิดว่าอยากทำธุรกิจกับครอบครัวเพราะ ง่ายดี ไม่ต้องเริ่มต้นเอง ครอบครัวสร้างมาให้แล้ว เราทำต่อไปแค่นั้นเองเลยค่ะ และปิม พอหลัง หลังจากนั้นปิมก็ได้มีโอกาสไปเรียนภาษาที่ ออสเตรเลีย แล้วก็ไปทำงานพาร์ทไทม์อยู่ที่ร้านอาหารไทยที่ออสเตรเลีย ก็ไปเห็นกิจการเขารุ่งเรือง คือแบบ ร้านเต็มทุกวันขายดีมาก เป็นร้านอาหารอะไรที่ขายดีมาก แล้วอาหารเขาก็อร่อยนะจ๊ะ ประเด็นจ้ะ ก็มีความฝันอีก เปลี่ยนอีกแล้วจ้ะ เปลี่ยนจาก ทำธุรกิจครอบครัวเป็นการทำร้านอาหาร อยากมีร้านอาหาร อยากเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเองนะคะ เพราะเห็นเขาขายดี ดูสิความคิดฉัน ตัดภาพมาตอนนี้เลยนะคะ ตอนที่มาอยู่ภูเก็ต เมื่อมาอยู่ภูเก็ตก็ได้มีโอกาสไปเป็นผู้จัดการร้านอาหาร ก่อนที่จะมาภูเก็ตความฝันฉันก็ยังยังคงอยู่อยู่นะคะ ว่าเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหาร พอเรามีโอกาสได้มาเป็นผู้จัดการร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารเปิดใหม่ ซึ่งเรามีหน้าที่ที่จะต้องจัดการร้านบริหารร้านให้เขา อ่า เป็นที่รู้จักมี อ่า เป็นที่รู้จักเพื่อจะให้แบบลูกค้าเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราทำ เราลองทำแล้ว เราทำไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าร้านอาหารคงไม่ใช่ทางของเรา เพราะฉะนั้นเป้าหมายของฉันก็เลยเปลี่ยนไปอีกค่ะ เราก็ ฉันก็เลยกลับมาโฟกัสในการสักลายอยู่ตอนนี้ ฉันไม่รู้ว่าเมื่อฉันพยายามทำ อ่า ยังไงอะ เมื่อพยายามทำสักลายไปแล้ว เป้าหมายของฉันจะเปลี่ยนไปอีกหรือไม่ เพื่อนๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ จากประสบการณ์ที่ปิมเล่าเรื่องราวความฝันที่ปิม อ่า เปลี่ยนไปในแต่ละช่วงวัยนั้น ซึ่งในแต่ละช่วงวัยของเราความฝันของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นการที่เป้าหมายของเราเปลี่ยนแปลงไป มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติเลยนะคะ และไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนไม่แน่วแน่นะคะ มีหลายปัจจัยค่ะที่ทำให้เป้าหมายในชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไป อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ อย่างช่วงวัยก็คือการที่เราเติบโตขึ้น มันทำให้เราเปลี่ยนแปลงความฝันของเรา เรามีประสบการณ์มากขึ้น และการที่เราได้ลองลงมือทำ ได้ทดลองทำ มันก็รู้สึกว่าความฝันนั้นอาจจะไม่ใช่สำหรับเราแล้ว ก็เลยทำให้ความฝันเป้าหมายของเรานั้นเปลี่ยนไปได้ค่ะ สิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไป สังคม คนรอบข้าง คนรอบข้าง ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เป้าหมายของเราเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ สิ่งสุดท้ายสำหรับปิมที่ปิมคิดว่าทำไมเป้าหมายที่เปลี่ยนไปก็คืออาจจะเราอาจจะเจอเป้าหมายที่ดีกว่า เหมือนแบบเจอเจอโอกาสที่ดีกว่า มันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนเป้าหมายไปกับโอกาสที่ดีกว่า ที่สิ่งที่เราคิดว่าโอกาสที่มีคนยื่นมาให้เนี้ย มันดีกว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็ได้ค่ะ สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายบ่อย มันไม่ใช่ปัญหาหรอกนะคะ จริงๆ Primคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำ เพราะว่าคนเราเติบโตเรียนรู้มากขึ้นก็ย่อมมีมุมมองใหม่ๆ เป้าหมายที่เคยสำคัญอาจไม่ใช่สิ่งที่เราอยาก ได้จริงๆแล้ว บางคนอาจจะมองว่าการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายบ่อยคือความไม่มั่นคง คือคนที่ไม่มีความแน่วแน่อะไรประมาณเนี้ย แต่ลองคิดดูดีๆนะคะ ขออภัยค่ะ หายใจไม่ออก <laughs> แต่แล แต่ลองคิดดูดีๆนะคะว่ามันหมายความว่าเราเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เรากำลังค้นหาสิ่งที่เหมาะกับเราจริงๆ มากกว่าแค่ยึดติดกับอะไรเดิมๆก็ได้ ใช่ไหมคะ เพื่อนๆค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอายุ สามสิบ แล้วเป้าหมายยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญไม่ใช่ว่าเรามีเป้าหมายเดียวไปตลอดชีวิต ดังนั้นถ้าคุณอายุ สามสิบ แล้ว เป้าหมายของคุณยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ จำไว้ว่าไม่เป็นไรค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเรามีเป้าหมายเดียวไปตลอดชีวิต สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือการที่เราได้เรียนรู้และไม่หยุดเดิน ไม่หยุดฝันนะคะ เรายังพยายามที่จะสร้างเส้นทางของตัวเองต่อไปนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะสุดท้ายไม่มีใครกำหนดได้นอกจากตัวเราลงมือทำและพยายามต่อไปนะคะ ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะเป็นเป้าหมายอะไร ก็ให้ลองลงมือทำค่ะ สู้ๆค่ะ สุดท้ายแล้ว อ่า ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Prim ด้วยนะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะค่ะ บ๊ายบายค่ะ